ชุติมาแกรมมี่โกลด์ภาษาไทยค่ะ ก็ขายของง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วล่ะเนาะนักร้องก็โอ้เห็นไหมเนี่ย แม่มายุรีทีมไฮขอบพระคุณค่ะ ต้องบอกว่าคือร้อนมาก ร้อนจริงๆ และอยู่ๆก็แบบ เฮ้ย เย็นเวอร์อะไรจะดีขนาดนี้ ก็ขอบพระคุณทีมไฮด้วยนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ที่ตัวไม่ได้มาด้วยบางคนแบบว่าอยู่ไกล ก็มีมาลัยออนไลน์ ก็มีการฝากทำกันก็มีนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักไฮนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนในที่นี้นะคะ ก็อยากให้รักแหละ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะ รักยัง จริงหรือเปล่า อะกดติดตาม IG ยัง เอาไม่ได้ต้องเดี๋ยวนี้เลย อะไรนะคะ โจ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 มีสัก100ไหมโจโจอะ <laughs> เดี๋ยวคุณพี่ค่ะ คุณพี่ต้องมาใกล้ๆนะไฮพูดเล่นนะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย เพราะว่าไฮเนี่ยชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไง ไม่ใช่ <laughs> คือมาใกล้ๆกันก็อยากแบบให้มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ก็รออยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาจัดเพลงสนุกๆกันเลยดีกว่า กระแสเข้ามาสิคะ อะไรจ๊ะ ขอบคุณมาก หนูก็อยากขอบคุณเหมือนกัน แต่ช่วยมาใกล้ๆได้ปะ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ วู้ เย็นจัง ไป หากว่าคุณรักปักดวงใจปอง แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิด ติดเข้ามาสิ ถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวาน ค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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  เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิไอ้คนมือแปรขูดมะพร้าวนี่บีบกระทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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  เข้ามาสิ เฮ้ โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยนะคะพัดที่ทำให้ไฮ พุ่งตรงได้ปะจะโกรธปะ ไม่โกรธนะอันนี้แบบพูดกันเองแบบในครอบครัวนะคะ ที่ทำให้ไฮลำบากในการเต้นมากขึ้นไม่จริงๆแล้วก็ขอบคุณหยอกหยอกมันก็ไหลไปได้อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อเลยดีกว่านะคะอันนี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะของมินิคอนเสิร์ตของไฮในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมาไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่าเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ แล้วยังไงต่อบอกเขาไปจุดเริ่มต้นของการรักไฮต้องทำอะไรคะ ถูกต้องต้องไปติดตาม IG แล้วก็ไปติดตาม Facebook ต้องสนับสนุนผลงานด้วยเพราะอะไรเดี๋ยววันที่10มิถุนายนนี้ละครซีรีส์ค่ะขอโทษนะคะเป็นซีรีส์นะคะทางช่องไทยรัฐทีวีชื่อเรื่องว่าดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะเป็นปอยนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนเลยเป็นแนวแบบ comedy ค่ะ จริงๆไม่ได้โกหก ต้องติดตามทุกวันเสาร์6 โมงเย็นนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ10มิถุนายนนี้นะจ๊ะอ่ะไปสนุกกันต่อเลยค่ะผู้ชายในฝันค่ะ ตั้ง แต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งโจเจ แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง ว้าเสียดายจัง เฮ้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  ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดอ้อซอง ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่า มถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอามุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง ก็ต้องดังแล้วแหละ โอ้ ลุ้นแทบแย่ <laughs> น่ารักที่สุดเลย เฮ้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  ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนนะเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดอ้อซอง ทำสนอมมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่า มถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้าไงดี ความคิดนะพอหยุดลงปั๊บอามุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เสียดายจังเนาะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณฮายชุติมาค่ะ
ขอบคุณค่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณฮายคะวันนี้มาถึงที่งานรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมสนุกไหมยังไงคะ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ถามว่าตื่นเต้นที่จะมางานใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไปกองละครมาแล้วก็เลิกแบบเฉียดฉิวมากๆ ประมาณบ่าย 3 โมง แล้วที่สำคัญคือกลัวรถติด แล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกๆคนนะคะ ทุกคนก็น่ารักมากๆ แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
นี่แฟนคลับมีมารอตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะ มาให้กำลังใจน่ารักจริงๆ
ใช่ไหมคะโหน่ารักมากๆเลยนะคะ ทีมไฮของเรา
โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวงานนี้เรามีวันนี้แล้วยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน อยากให้เชิญชวนมาเที่ยวงานหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ฝากเชิญชวนทุกๆคนด้วยนะคะ ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติเนอะใครที่แวะเวียนมาจะเรียกว่าแวะเวียนใครที่มากรุงเทพนะคะ ก็อยากให้มาที่เยาวราชนะคะ เยาวราชเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีของอร่อยเยอะของดีของคุณภาพนะคะ และที่สำคัญเราต้องมาที่งาน Food โอเค
Bangkok Food Fest
Bangkok Food Fest นะคะ ทุกคนเทศกาลอาหารกรุงเทพปี 66 นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากให้มากันเยอะๆค่ะ
ได้เลยค่ะ ทิ้งท้ายช่องทางการติดตามค่ะ Follow ยังไงบ้างเอ่ย
ได้เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับผลงานเร็วๆนี้นะคะซีรีส์นะคะเป็นซีรีส์เรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งนะคะ ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นะคะ on air วันที่ 10 มิถุนายนนี้ตอน 6 โมงเย็นวันเสาร์นะคะ 10 มิถุนายนนี้ 6 โมงเย็นวันเสาร์ฝากด้วยนะคะสำหรับตอนแรกนะคะ แล้วก็สามารถติดตามนะคะ ความเคลื่อนไหวของไฮได้ทาง IG @haini_ชุติมานะคะ แล้วก็ Facebook ไฮชุติมาแกรมมี่โกลด์ค่ะ ก็ติดตามผลงานทางช่องนั้นได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณไอซ์ชุติมา
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ใครถ่ายรูปก็แท็ก IG ไปได้